สามสี่
ดังๆเร
สองสามสี่
มี
สองสามสี่
ฟา
สองสามสี่
ซอน
สองสาม
และซอนซอนสองสามสี่ฟา
สองสาม สองสามสี่
มี
สองสามสี่
เร
สองสามสี่
โดสองสามสี่ปิดเอาละตอนนี้จะกดเสียงแล้วนะลุงเบิร์ตจะกดแล้วนะพร้อมยังสามสี่
สองสามสี่
สองสามสี่เลสองสามสี่มีสองสามดังๆฟา ซอน ซอนสองสามสี่ฟาสองสามสี่มีสองสามสี่เรสองสามสี่โดสองสามสี่ปิดโอเครุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกถ้าเรียนนะเออรุ่นที่หนึ่งเออ เออเสียงอะไรอะ โอ้โหเห็นไหม โอ้โห เสียงอะไรฮะ
ได้ละ ได้ละ
อืมนี่ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไหม ดีไหม ใครเกิดวันนี้บ้าง มีคนเกิดไหม ใคร แหมไหม ร้องด้วยอ้าว Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you ร้องดิ Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันเกิดของใครนะคะ พูดเลยดิ
น้องพิง
อ้าววันนี้เราขออวยพรให้น้องพี
พิง
พิงอ้าวพิงสีชมพูจงมีความสุขนะจ๊ะ Happy birthday to you to you.